สวัสดีค่ะ งานบุญยิ่งใหญ่ของชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่ทุกท่านรอคอย1 ปีมีครั้งเดียว ไหว้พระร้อยวัดรับน้ำมนต์ร้อยขัน มหัศจรรย์วันเดียว
งานประเพณีชักพระ เราก็เก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ
เรือพระนมพระสวยมากๆเลยค่ะทุกคน
เรือพนมพระทุกลำสวยสดงดงามจริงๆเลยค่ะ และอลังการมาก
บอกเลยนะคะทุกคนว่าคนเยอะมาก แบบเยอะสุดๆเลยทุกคน
สวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ
เรามาเดินชมเรือพระ เราก็เดินทำบุญหยอดเหรียญเรือพระนะคะ
เรือพระต้องมากลางคืนนะคะ สีสันสวยงามมากๆเลยค่ะ
เรือพระนมพระบอกเลยค่ะว่าจอดยาวมากเป็นกิโลเลยค่ะ เดินเพลินมากๆ
เราก็หยอดเหรียญทำบุญไปเรื่อยๆนะคะทุกคน
มาวันเดียวได้ทำบุญร้อยวัดเลยค่ะ และนี่ก็คือเรือพระนมพระองค์ดำนะคะ
สีสันสวยงามมากๆเลยค่ะ
งานปีนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าจัดใหญ่มากๆเลยค่ะ งานเขาจัดที่ริมแม่น้ำตาปีนะคะ Hello hello โอชาชาชามางานเรือพระกันนะพี่น้อง บอกเลยค่ะว่าอย่าพลาดงานนี้ไปอันเด็ดขาดนะคะทุกคน เป็นงานใหญ่ที่สุดแห่งปีเลยค่ะ อีซาระพาเฮโลเฮโลอีซาระพาเฮโลเฮโลแต่ละวัดสวยมากๆเลยค่ะ น้องชอบงานนี้มากๆเลยค่ะขอเชิญพี่น้องมาเที่ยวงานชักพระจากวัดสุราษฎร์ธานี ปีหน้ามานะจ๊ะ เพราะว่าปีนี้หมดไปแล้วนะจ๊ะ ตรงนี้ก็เป็นบูธเมืองสวรรค์นะคะทุกคน หน่วยชอบบูธนี้มากๆเลยค่ะทุกคนช่วยช่วยเอาชักพระ อีสาระพาเฮโลเฮโล บายบาย ปีหน้าก็อย่าลืมมากันนะคะ จุ๊บ